ทับทิมกรอบสูตรพิเศษของป้าเล็กก็เสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาลองชิมกันนะคะ ว่ารสชาติจะออกมาแบบไหนนะคะ เรามาเริ่มชิมกันเลยนะคะป้าเล็กใส่น้ำแข็งมาเรียบร้อยแล้วค่ะ เริ่มต้นจากมันม่วงนะคะ มันม่วงโอเคเลยค่ะ ได้ รสสัมผัสเหมือนเรากิน ทับทิมกรอบค่ะ ส่วนฟักทองนะคะไม่โอเคค่ะ ได้อารมณ์เหมือนกินฟักทองแกงบวชนะคะ เพราะว่าแป้งที่เราเคลือบอะค่ะ ไม่เกาะติดฟักทองนะคะ ถ้าเพื่อนๆจะทำกินนะคะป้าเล็กแนะนำให้เป็นมันนะคะ มันดีกว่าฟักทองค่ะ เพราะว่ามันเนี่ยเขาเขาเกาะแป้งมันนะคะ มันก็จะได้อารมณ์ของ ทับทิมกรอบค่ะ แต่ว่าอันนี้มันเป็นการทำครั้งแรกของป้าเล็กนะคะ ยังไม่ค่อยรู้เทคนิคเท่าไหร่นะคะ ว่าเราจะต้องเคลือบแป้งประมาณไหนอะไรยังไง แต่โดยรวมแล้วก็ถือว่าโอเคนะคะ ด้านรสชาติและรสสัมผัส เดี๋ยวก่อนที่จะไปทำนะคะ อย่าลืมนะคะ ช่วยกดติดตามให้ป้าเล็กด้วยนะคะ กดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะคะป้าเล็กจะได้ถึงพันสักทีนะคะ รอมานานแล้วค่ะ ไม่ถึงพันสักทีเลยค่ะ ช่วยกดให้ป้าเล็กด้วยนะคะ เราไปดูวิธีการทำกันเลยนะคะ สวัสดีนะคะทุกคน ยินดีต้อนรับสู่ช่องป้าเล็กแชนแนลนะคะ บ่ายๆอากาศร้อนๆแบบนี้นะคะ เรามาทำของหวานกินกันนะคะ ซึ่งของหวานชนิดนี้ป้าเล็กไม่เคยทำมาก่อนในชีวิตนะคะ เดี๋ยวป้าเล็กจะลองทำดูนะคะ แล้วก็วัตถุดิบนะคะที่เขาใช้กันก็คือแห้วนะคะ แล้วป้าเล็กก็ไม่มีนะคะ ป้าเล็กก็เลยต้องมาดัดแปลงเอานะคะ แล้วทดลองดู เดี๋ยวเราทำแล้วเรามาชิมพร้อมๆกันนะคะ ว่ารสชาติจะออกมาแบบไหน ของหวานของป้าเล็กที่จะทำก็คือทับทิมกรอบนะคะ เดี๋ยวมาดูวัตถุดิบของป้าเล็กกันนะคะ นี่นะคะ วัตถุดิบของป้าเล็ก มันค่ะ มันเทศนะคะ สีเหลือง มันม่วงนะคะ ฟักทองค่ะ ไม่รู้จะออกมาหมูหรือจ่านะคะ ป้าเล็กไม่เคยทำด้วยนะคะ แล้วที่นี่มันก็ไม่มีแห้วด้วยค่ะ เดี๋ยวเรามาทดลองทำกันเลยนะคะ อันนี้คือแป้งมันนะคะ ป้าเล็กตั้งน้ำไว้แล้วได้ยินเสียงฟ้าร้องไหมคะ ฝนกำลังจะตกนะคะ ร้อนมากเลยค่ะ ตอนนี้อากาศแบบอบอ้าวมากๆเลยค่ะ อันนี้คือฟักทองมันนะคะ มันม่วงมันเหลืองนะคะ เขาเรียกมันแครอทนะคะ สีเหลือง เดี๋ยวมาดูกันนะคะว่าครั้งแรกของป้าเล็กจะทำสำเร็จไหม ป้าเล็กขอคลุกก่อนนะคะเขาบอกว่าให้คลุกให้เข้ากันกับแป้งมันนะคะ ให้แป้งมันเกาะเยอะๆ ที่จริงตอนแรกป้าเล็กว่าจะทำ มันนะคะ มันบวช แต่คิดอยากกินทับทิมกรอบค่ะ ก็เลยเปลี่ยนเมนูกระทันหัน แล้วเราก็ไม่มีแห้ว ที่นี่มันจะหายากนะคะ มันจะอยู่ห่างไกลความเจริญนิดนึงน่าจะได้แล้วนะคะ มาลุ้นด้วยกันนะคะ ว่าจะออกมาหมูหรือจ่า เสร็จแล้ว ป้าเล็กก็จะร่อนแป้งออกนะคะ เขาบอกว่าให้ร่อนแป้งออกก่อนแล้วค่อยเอาไปต้ม น้ำก็เดือดแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าจะออกมาเป็นรูปลักษณะแบบไหน ทับทิมกรอบของป้าเล็ก เห็นไหมคะ น้ำเดือดปุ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 ดแล้ว เอาลงไปเลยนะคะ บึ๊บ มาลุ้นด้วยกันนะคะ ว่าป้าเล็กจะทำสำเร็จหรือเปล่า ทับทิมกรอบ เขาบอกว่าให้ต้มจนกว่าแป้งมันจะใสนะคะ ถ้าแป้งมันใสแล้วก็ ใช้ได้ค่ะ เป็นอันว่าสุก เดี๋ยวเรามารอดูกัน แล้วตอนนี้ป้าเล็กก็เตรียมน้ำเย็นไว้แล้วนะคะ น้ำแล้วก็เอาน้ำแข็งใส่นะคะ กะทิค่ะ กะทิป้าเล็กก็เตรียมมาแล้วนะคะ กะทิหนึ่งกล่องนะคะ กับเกลือหนึ่งช้อนนะคะ ช้อนชาค่ะ กะทิกล่องหนึ่งแล้วก็เราก็เอาขึ้นมาตั้งไฟนะคะ ใส่ ใบเตยแต่ไม่ต้องให้กะทิแตกมันนะคะ เอาแค่พอแบบ หอมๆใบเตยอะค่ะ แล้วก็จะมีน้ำเชื่อมนะคะ เอาไว้ใส่ตอนที่เราจะกินนะคะ น้ำแข็งอยู่ในตู้เย็นค่ะ เพราะว่าทับทิมกรอบต้องกินกับน้ำแข็งใช่ไหมคะ เดี๋ยวเรามาดูกันอีกทีนะคะ ตอนสุกนะคะ ป้าเล็กหยุดคลิปก่อนนะคะ เดี๋ยวจะนานไปนะคะ ทับทิมกรอบของป้าเล็กสุกแล้วนะคะ ทุกคน เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ